หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เนเน่จะมาเล่าให้ฟังว่ารัฐบาลไทยนะคะ ดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการเนี่ยดูแลกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หลายรัฐบาลที่แล้วมาจนถึงรัฐบาลชุดนี้ก็คือในเรื่องของบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่ากระทรวงพมนะคะ ก็คือเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องของการดูแลทั้งกลุ่มผู้สูงอายุและก็กลุ่มผู้พิการนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เขาทำนะคะก็คือมีการร่วมมือกันกับทางเอกชนค่ะ เพื่อให้มีสวัสดิการในการซ่อมแซมบ้าน สร้างบ้านให้กับกลุ่มเปราะบางทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปทนะคะ จะทำงานในการสำรวจข้อมูลผู้สูงอายุที่ต้องการการซ่อมแซมบ้าน แล้วส่วนที่สองก็คือจะมีการจัดส่งข้อมูลประมาณค่าใช้จ่ายที่จะใช้ในการซ่อมแซมบ้านเนี่ยให้มันสู่ส่วนกลางที่ทางกระทรวงพมดูแลอยู่นะคะ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนที่สามก็คือทางเจ้าหน้าที่ของทางพมเนี่ยแหละค่ะ จะลงมาดูหน้างานจริงนะคะ เพื่อประเมินสภาพบ้านที่จะต้องมีการซ่อมแซมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการจัดลำดับการในเรื่องการซ่อมแซมบ้านว่าตรงไหนเนี่ยมีความจำเป็นต้องรีบซ่อมแซมก่อนเพื่อนนะคะ ก็จะดำเนินการตามความจำเป็น และในเรื่องที่ห้าก็คือทางกระทรวงพมเนี่ยจะเริ่มดำเนินการในเรื่องของการซื้อวัสดุค่ะ แล้วก็เข้าไปซ่อมแซมบ้านให้กับทุกคนนะคะ ภายใน หกสิบ วัน โดยบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณนะคะ ไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะ ทีนี้มาถึงกลุ่มผู้พิการบ้างนะคะ ทางกระทรวงพมเองก็จะมีการปรับสภาพแวดล้อมของที่อยู่อาศัยเนี่ยให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของกลุ่มผู้ที่เป็นผู้พิการนะคะ เช่นการติดราวจับหรือว่าการติดแรมป์นะคะ เพื่อให้ตัวรถเข็นเนี่ยสามารถขึ้นไปบริเวณบ้านได้ขั้นตอนอันแรกเลยก็คือการยื่นคำร้องที่ศูนย์บริการคนพิการค่ะ ส่วนที่สองเนี่ยเมื่อทางพมได้รับการแจ้งความประสงค์แล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่มาเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็มาดูว่ามีความจำเป็นต้องทำอะไรบ้าง แล้วเข้าไปสู่ส่วนที่สามก็คือทางทางพมเนี่ยจะดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมโครงการนี้โทรมานะคะ ที่เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เป็นเบอร์สายด่วนของพมนะคะ อันนี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ